แต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ แต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะกดโค้งเลยค่ะ ตัวสวยๆค่ะ ตัวสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ไซส์สวยไซส์เต็มกำมือเลยค่ะ มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ
รอดแฮวอยู่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ไซส์สวย เนี่ยไซส์สวยฮะ ไซส์ประมาณสี่นิ้วฮะปลาไซส์กำลังสวย
ประมาณนั้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาค่ะ วันนี้นาเอก็พานานามาออกหมายตกปลาหากับข้าวเหมือนเดิมค่ะ ตรงจุดที่นาเอลงวันนี้ก็จะเป็นหมายคลองเปรมประชากรค่ะ จุดที่ลงก็จะถ้ามาจากฝั่งเวิร์กพอยต์จะเลย สะพาน ข้ามคลองคูค่ะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นวัดโพนิ่มค่ะ ก็ห่างจากวัดโพนิ่มสักประมาณกิโลถึงสองกิโลค่ะ จุดนี้นาเอก็ยังไม่เคยลงค่ะ ก็ วันนี้ก็มาสายหน่อย ตอนนี้ก็เพิ่งลงเบ็ดเสร็จ ก็ตอนนี้ก็โมงกว่าๆค่ะ จริงๆอ่ะมาเช้าแล้วค่ะ แต่ว่านาเอลืมเบ็ด อุปกรณ์ทุกอย่างเอามาครบแล้วมาถึงครึ่งทางคุยกันนะคุยกันกับน้าบังว่าอุปกรณ์มาครบไหมเอามองที่บ่าไม่มีคันเบ็ดก็วนกลับไปเอาคันเบ็ดค่ะ ก็เลยมาถึงสายหน่อย ก็เดี๋ยวมาลุ้นตัวปลากันค่ะ ว่านาเอจะหาปลานิล ตรงจุดนี้เจอไหมจะ ได้มากน้อยแค่ไหนจะหมานจะได้กับข้าวเยอะไหมก็ มาตามลุ้นกันค่ะ เป็นกำลังใจให้เอด้วยค่ะ ไปกันค่ะ ปลานิลไซส์สวยๆแต้มแรกมาแล้วค่ะ น้าเอมัวแต่เดินไปมองตรงหมายตรงนู้น ไซส์ประมาณฝ่ามือค่ะ แต้มสวยๆค่ะ มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตัวสวยๆค่ะ มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ น่าจะมองไม่เห็นนะเอ น่าจะนั่งบังเมื่อกี้ น่าจะมองไม่เห็นตอนที่มันกดเนี่ย มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆค่ะ ปลาตะเพียนค่ะ แต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ใช้ปลาค่ะ มาอีกหนึ่งแต้มสวยๆค่ะ เดี๋ยวนะ เกือบเต็มกำมือค่ะ มีแต่ขี้ดินเต็มไปแล้ว มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วค่ะนะนะ ช่วงเช้ามาถึงเที่ยงนะเอก็ยังได้ปลาไม่ถึงสิบแต้มค่ะ เงียบมากค่ะปลาค่อนข้างห่างมากๆก็นานๆจะมีมาดึงสักตัวค่ะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าช่วงบ่ายนะเอจะได้ตัวได้แต้มมาเพิ่มหรือเปล่านะคะ ก็มาตามลุ้นเอาช่วงบ่ายค่ะว่าจะได้เพิ่มมามากน้อยแค่ไหนค่ะ ไปลุ้นกันต่อค่ะ แต้มค่ะ แต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตัวสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ไซส์สวยไซส์เต็มกำมือเลยค่ะ นี่ค่ะ แต้มสวยๆมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ กดโค้งเลยค่ะ คืนเข้าคอไปเลย มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ดึงคันเลี้ยวเลยค่ะ ไซส์สวยค่ะ ไซส์เต็มกำมือ มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสามแล้วค่ะ แดดหุบไปประมาณชั่วโมงหนึ่งจากจากช่วงบ่ายสองมาหาบ่ายสามแดดเขาหุบไป ปลาไม่เอาเลยค่ะ ไม่ดึง ก็ บ่ายสามโมงแดดเริ่มออก ก็มีปลามาดึงอีกค่ะ ก็มาลุ้นดูว่าเวลาหลังจากนี้อีกประมาณชั่วโมงกว่าๆนะเอจะได้แต้มเพิ่มมาไหม ก็ได้เพิ่มมาเป็นปลาตะเพียนหนึ่งตัวค่ะ ก็มาตามลุ้นกันต่อว่า จากนี้ ไปจนถึงน้าบังมารับนะเอจะได้เพิ่มมาอีกสักกี่ตัว ปลาค่อนข้างเงียบมากค่ะ เงียบจริงๆจังๆ ปลาตะเพียนมาอีกหนึ่งแต้มค่ะ วันนี้น้าเอเก็บปลาตะเพียนไปด้วย เอาไปไว้ลาบให้นะบัง ได้หลายตัวอยู่พอได้ลาบ ก็เลยเก็บไว้ไปลาบให้นะบังสักถ้วยหนึ่ง มาอีกหนึ่งแต้มค่ะ ตัวเต็มกำมือค่ะ ตัวสวยๆ ได้ยินแต่เสียงคันแทกๆอยู่ข้างหลังวัดมาไม่มีตัวแล้วค่ะ อีกหนึ่งแต้มค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ หมดเวลาแล้วได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ ก็น้าบังก็มารับแล้วเดี๋ยวน้าเอไปเอาผลงานมาให้ดูกันค่ะ วันนี้ปลาค่อนข้างที่จะเงียบค่ะ แต่ก็ยังพอได้กับข้าวอยู่ กินก็ห่างห่างห่างมาก
<laughs> ไปเดี๋ยวไป
ก็คงน่าจะน่าจะยังแบบว่ายังไม่กระจายยังไม่กระจายทั้งคลองอะนะน่าจะอยู่น่าจะยังกินเป็นบางจุด
ประมาณประมาณนั้นฮะ เดี๋ยวไปดูผลงานของน้าเอเขาหน่อย ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แต่วันนี้เก็บปลาตะเพียนไว้ให้ไปลาบให้นะบัง
หลอดแฮวอยู่ <laughs> ใช้ได้ใช้ได้ ใสสวย
ค่ะ เราลงเราลงลงลง
นู่น
ตรงนี้มั้ง อุ้ย ลงไป
ลงลงดังอุกเลยปลาเขา
ยิ่งเกิดที่ดินไปหมดแล้ว
อืมเนี่ยไซส์สวยฮะ ไซส์ประมาณสี่นิ้วฮะปลาไซส์กำลังสวย
ประมาณนั้นค่ะ ก็ ก็ท้ายนี้ก็ฝากเอ่อเป็นผลงานเหยื่อตกปลาน้าบังหัวกล้วยค่ะ แล้วก็ฝากช่องน้าบังตัวกลมฟิชชิ่งไว้ด้วยค่ะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวคลิปหน้าก็มากับน้าบังเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
วันนี้น้าบังไม่ น้าบังไม่ได้หยุดค่ะน้าเอก็เลยได้มาคนเดียว ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม นี่นะไซส์สวยเลย พอได้กับข้าวฮะไป